230ผ่านไป เบิ่งไปเรื่อยๆท่านชัดเจนแล้วนะชัดเจนแล้วกันแล้ว50ผ่านไป
ครับผม
เบิ่งนะครับให้ความสนใจมากๆ
ครับผม
เบิ่งไปโยกตัวทางซ้ายก็คือคนตลอด270ผ่านไป เบิ่งกันทำด้วยท่านเด้อ เบิ่งครับครับถ้าบ่เกิดอุบัติเหตุการณ์เบิ่งไปเบิ่งมา หวานเจี๊ยบ เปิดตัวลงไปตีคนตลอดครับสำหรับสองขุนทอง ตามแต่เขา300ผ่านไป